เจสลินทำเค้กเจสสิลินทำเค้กอะไรคะป้าตุ๊กตากินด้วยไหมจะไม่รู้ต้องถามป้าตุ๊กตาแล้วเนี่ยจะทำเค้กให้ป้าตุ๊กตากินด้วยอ่ะกิจกรรมทำเค้กเจสลินจะทำเค้กกับอ่อทำเค้กกับคุณย่านะคะทำเค้กกับคุณกับโอม่าฮัลโหลอัญญาฮัลโหลชาคุณย่าคุณย่าคุณย่างามปจ้ะคุณย่างาม อะเจสลินน่าเจสลินจะทำเค้กให้กินนะคะไหนทำโออ้โหโอเคอย่าดิ้นด้วยเจสซี่น่าจะทำเค้กนะคะมาดูมาดูมาดูน้องเจสลิ่น่าทำเค้กโอ้สาวมาเองก็ได้สมาดูเก่งจังเลยค่ะลูกโอ้มันจะอร่อยไหมคะฮะมันจะอร่อยไหมคะ Nog één? Ah. Oh oh. Oh oh. Hi! Oh, kan oh. ik hier bij me kam okay. Kijk, Kun je haar gaan Kijk! Pitcake. Kijk, okay, je maakt op um, cake. een paddenstoel. Wat voor Pitcake gaan we maken. No, nou, zit kinderen. No. กินของหยาดเนาะค่ะเวลาสิกินเพิ่นกับซิดมเมืองก่อนแต่อันนี้เพิ่นกินได้เด็ดเนี่เพิ่นเห็ดแล้วเพิ่นสิกินเองเพิ่นก็บอกว่าให้เอาไปโรงเรียนนําชิ้นหนึ่งสองชิ้นเนี่ยใคมาอันมาเห็ดมาเห็ดเค้กหวานพึ่นยาสจนมากสิจนมากเห็ดอีกอย่างเปื่อนๆกับตองบานขุ้นยาได้จ้ะโอ้ยอยู่บ้านนันเบิร์ก

ฉันก o r j ง u d i ่นี่มา e e g เ n o m อ n b มา a l b e r t i e ที h าเม e ในก็มใไหมแะอ่านอยู่ข้างหน้าฉั j ห็นฟีสของเธ e อย่าฉันเห n o สขอ่น้าันเหาาอเยู่้าหน้เสอนานเสอร่อย้าหนเนีสยฮะมันเะอร่อย้างหนคาันเ้าวหเสร็จหเนี่ยฮะ Wat is dit met... Jij gaat maar keekjes bakken, hè. Ik zo. Oh. Kijk, ik ga het even nou zo doen. Met die. Ik de eten. Oh nee! Kijk, dat deed papa ook zo, hè. Nee. Ik ook. Ja, doe jij Roor, hè? Goed zo. Want er is een man die koeken bakken kan, en dat meel dat wou niet rijzen. Nee, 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 boter. Kijk, uit. Alleen boter. Alleen boter, ja. Alleen boter. Boter, en wat moet er nog meer in? Boter, ik heb de boter. Ik heb bijna op, op en eieren. En ik heb... เุ้อิดป็ดเบอกกันบอค่ะเหตุเคกกัปนห้องเพลงห้องเพลงใสไปตาแสบแล้วต่เบิ่งเด้อติแสบบอ We moeten roeren. anders gaat die Oma, oh, even doen. En dan ben jij zingen. Ja, kijk, ga oma zo doen. En was er is een man, die koeken bakken kan. En dat meel dat was. Wou... Nee, niet meel! Nee. nee, alleen boter. En de boter wou niet reizen. En de pan viel om, en de koeken waren krom. Ik ben, hè? Ja, aan de beurt. Nou jij zingen. Jo. Was er deze een tasje die koekenbakken. en dat